บ้านโมเดิร์นคลาสสิกในคลิปนี้นะครับเราจะมาอธิบายถึงเรื่องคอนเซปต์ บ้านโมเดิร์นคลาสสิกหลังนี้ ซึ่งบ้านโมเดิร์นคลาสสิกหลังนี้ที่มีความเรียบร้อยสวยงามหรูหราและมีความมั่นคงแข็งแรงทุกยุคทุกสมัย แถมยังมีเสน่ห์นะครับ น่ามองด้วย มีความคลาสสิกภายในตัว ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีด้วยกันอยู่ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ในตัวบ้านหรือโจทย์ที่เราได้รับมาก็คือ ต้องการแบบบ้านที่มีความโมเดิร์นเรียบร้อยและสวยงาม ดูเรียบร้อยหรูหรา เรียบร้อยแบบไร้รอยต่อ เน้นฟังก์ชันที่มีความสะดวกครบครัน ตัวบ้านเข้ากับทุกยุคทุกสมัย มีความแข็งแรงทนทานไม่ต้องดูแลและซ่อมบำรุงบ่อย แล้วก็บ้านต้องมีความโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดและใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า จากโจทย์เราก็ให้คอนเซปต์เป็นคอนเซปต์ที่ แบบโมเดิร์นเข้ากับทุกยุคทุกสมัยเน้นความคงทนแข็งแรง เริ่มจากแบบโมเดิร์นกันก่อนเลย แบบโมเดิร์นเราเลือกใช้วัสดุที่มีความคงทนแข็งแรง เรียบร้อยเรียบง่าย ง่ายต่อการสร้างและง่ายต่อการตกแต่ง จะเลือกใช้วัสดุทางธรรมชาติในการตกแต่ง ปิดรอยต่อตามจุดต่างๆของตัวบ้านทำให้บ้านดูเรียบร้อยและสวยงามยิ่งขึ้น โดยยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัวมุกนะครับ ตัวมุกตรงนี้เราจะใช้ในการปิดรอยต่อ ซึ่งรอยต่อจะเกิดขึ้นระหว่างบ้านชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สอง ตัวชั้นที่หนึ่งกับตัวชั้นที่สองเนี่ยพอสร้างชั้นที่สองแล้วก็จะมีรอยต่อระหว่างชั้นที่หนึ่ง เราก็จะใช้มุก ปกปิดรอยต่อนะ ซึ่งเป็นมุกจากโรงงานเลยนะครับ ปิดรอยต่อ และอีกทางหนึ่งก็คือเน้นในเรื่องโครงสร้าง เป็นโครงสร้างเสาสองตัวนี้นะครับ ซึ่งโครงสร้างเสาเนี่ยจะใช้รับน้ำหนักของตัวบ้านทำให้บ้านมั่นคงแข็งแรง และดูเข้ากับทุกยุคทุกสมัยได้ด้วย จะสังเกตว่าเราใช้ตัว หินอ่อนนะฮะในการตกแต่งบ้าน ทำให้บ้านดูเรียบร้อยสวยงามหรูหรายิ่งขึ้น โดยตรงตัวนี้นะฮะจะมีหน้าที่ในการปกปิด ริ้วรอยต่างๆ แล้วก็ปกปิดในส่วนที่ไม่เรียบร้อยของตัวบ้านด้วยนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนที่สองจะเป็นช่องแสง ช่องแสงที่เปิดกว้างทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด และช่วยทำให้บ้านประหยัดพลังงานในตอนเช้า และมาพร้อมกับหลังคาทรงปั้นหยา หลังคาทรงปั้นหยาตัวนี้นะฮะให้ความแข็งแรงมั่นคง คุมแดดคุมฝนได้ดี และยังสามารถระบายอากาศได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะต่อเติมหรือเพิ่มเติมฟังก์ชันการใช้งานของอาคารบ้านหลังนี้ได้อีกหลายจุดเลยนะครับ สามารถนำไปปรับใช้หรือออกแบบที่พักอาศัยของท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับผม